ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Rope Black Hole Hero Vice Vegas Mafia เองนะครับผมเอาละครับวิธีการปั๊มเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีความหวาดเสียวนะครับ อาจจะมีความหวาดเสียวด้วยนะนั่นก็คือการไปเล่นไพ่ในบ่อนการพนันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้พี่อาร์มก็จะพาไปแนะนำนะครับคาสิโนนั่นเอง เอาล่ะก่อนจะไปคาสิโนเราต้องมาเช็คหุ้นก่อนนะครับ หุ้นพี่อาร์มซื้อหุ้น เอ็น บี เอ ไว้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หุ้นนะราคาตอนนี้ขายอยู่ที่หกบาทนะครับหกเหรียญแต่พี่อาร์มซื้อมาห้าเหรียญถ้าขายหมดตอนนี้ก็ได้กำไรมา หมื่นเจ็ดพัน มันก็ยังน้อยอยู่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราแฮ็กตู้ เอ ที เอ็ม กันสักหน่อยนะเดี๋ยวเอาเงินไปเล่นไพ่กันนะครับ อี พี นี้เนี่ยพี่อาร์มจะสอนเล่นไพ่นั่นเอง และไพ่พวกนี้มันก็ไม่ใช่เป็นไพ่ธรรมดาครับมันเป็นมันเป็นแบล็กแจ็คนั่นเองนะครับโอเคครับจุดประสงค์ที่พี่อาร์มนั้นจะเข้าไปเล่นไพ่เก็บเงินเนี่ยก็คือว่าพี่อาร์มอยากจะได้เครื่องบินนะครับอยากจะซื้อเครื่องบินนั่นเองแต่ว่าการมารอหุ้นขึ้นเนี่ยมันก็จะชักช้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ทางลัดนั่นเอง นั่นก็คือการไปเสี่ยงดวงในบ่อนคาสิโนนั่นเองนะครับผมโดยเกมที่พี่อาร์มจะไปเล่นนะก็คือ Black Jack นะครับ แต่ว่า น้องๆอย่าเอาไปเล่นในชีวิตจริงนะในชีวิตจริงมันเราจะเสียเงินจริงนะครับมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรามาเล่นในเกมแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไป ซีเรียสกับการเล่นไพ่ครับตอนนี้เราต้องมาซีเรียสกับการแฮ็กตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนั่นเองอ่ะแฮ็กจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเราเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปที่บ่อนคาสิโนของเราแล้ว งบในการเล่นไพ่ของพี่อาร์มในวันนี้นะครับก็คือ แปดพัน เหรียญนะครับประมาณ แปดพันห้าร้อย เหรียญนะ สำหรับตำแหน่งคาสิโนนะครับก็คือตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับสีเขียวๆตรงนี้นะ นี่นี่นี่พี่อาร์มจะซูมไปใกล้ นี่พอโอ้เร็วไปเลื่อนเร็วไปนี่นี่นี่ตรงนี้ครับตำแหน่งเล่นไพ่ของเราเอาล่ะและนี่ก็คือบ่อนคาสิโนของเราที่ที่เราจะมาร่ำรวยกันที่นี่นะครับอ้าว แล้วจะไปดึงเส้นใยมาเกาะตึกเขาทำไมครับหลบไปครับมา เข้าไปเลย และนี่ก็คือบ่อนคาสิโนของเรานะครับมีอะไรให้เล่นหลายอย่าง นะครับผม นี่คือ Black Jack นะครับนี่ก็มีนะครับอันนี้เป็นรูเล็ตนะรูเล็ตก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเขาจะให้เราแทงว่า ลงเลขไหนนะครับจะแทงว่าลงเป็นสีแดงสี ดำอะไรก็ได้นะครับอันนี้นะเดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่นอันนี้นะครับแต่ อี พี นี้เนี่ยพี่อาร์มจะพามาเล่นอันนี้ Black Jack ครับผม มาถึงเราก็ต้องแลกเงินก่อนนะครับโอเคแลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เรามีอยู่ แปดหมื่ สี่พัน เหรียญนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราจะแลกกลับมาเป็นเงินเงินของเรานะครับ ก็คือเราก็สวิตช์มาตรงนี้อย่างนี้นะครับ Blackjack Money to Game Money นะครับ แล้วเราก็กด Exchange นะครับ เราก็จะไม่มีเงิน Blackjack เล่นนะ แต่ว่าเราจะไปมีเงินในชีวิตในในเกมจริงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเงินดอลตรงนี้เป็นศูนย์นี่คือเราไม่สามารถที่จะแทงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแลกเงินนะครับ ให้เลือกเป็น Game Money to Blackjack to Money นะครับ แล้วก็แลกมันมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีเงินเล่นอยู่ แปดหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวขอแลกกลับไปเป็นเงินในเกมก่อน โอเค พี่อาร์มจะไม่เล่นทั้งหมด ถ้าวันนี้เราดวงซวยเราจะไม่เล่นครับ เราจะไม่เล่นเยอะ เอาสักเริ่มต้นจาก ห้าร้อย เหรียญแล้วกัน อ่า เรามีเงินมาชิปมา ห้าร้อย ชิปนะครับในการเล่นนั่นเองนะ จะสังเกตว่าถ้าเราแทง แปดร้อย เนี่ยมันไม่ให้แทงนะครับ เราจะแทงได้แค่ ห้าร้อย เท่านั้น เอาละเล่นขำๆไปก่อน ขอสัก สิบ เหรียญก่อนแล้วกัน ขำๆขำๆดีลมา อ่ะแบ็คแจ็คนะครับ เราต้องทำการผสมไพ่นะครับ ให้ได้คะแนนใกล้เคียงหรือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้พี่อาร์มี ยี่สิบ คะแนนนะ J K แล้วก็ Q นะครับ จะได้ สิบ คะแนนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เลขที่เหลือก็จะเป็นไปตามใบนะครับ อย่างฝั่งตรงข้ามได้เลข สิบ ใช่ไหมก็คือได้ สิบ ถ้าเราพอแล้วนะครับ เราก็ stand นะครับ กดตรงนี้นะ ก็คือเราพอละ ถ้ามันเสมอกันแบบนี้ก็คือจะเจ้านะครับผม อ่า ประมาณนั้น โอเค สิบ เหรียญเหมือนเดิม ดิว จ่ายไพ่มา ตอนนี้พี่อาร์มมี สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เนี่ยพี่อาร์มว่าน้อยไปนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ไพ่เพิ่มใช่ไหม เราก็กดข้างล่างนะครับ สีเขียวฮิตนั่นเองนะ ขอไพ่เพิ่ม เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพี่อาร์มได้ ยี่สิบเอ็ด พี่อาร์มก็ได้เงินมา ยี่สิบ เหรียญ หากต้นทุน สิบ เหรียญก็คือพี่อาร์มก็ได้มา สิบ เหรียญเห็นไหม ตรงเนี้ยเราแทงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้เงินตามนั้นนั่นเอง ดีลมา โอ้ คราวนี้ เก้า กับ แปด ครับ พี่อาร์มได้ สิบเจ็ด สมมติพี่อาร์มจะพอใช่ไหม พี่อาร์มจะหยุดแค่นี้ พี่อาร์มก็กด stand ครับ อยู่แล้ว อ่า อย่างนี้ก็คือแพ้ โอ้ มันเรียกไพ่มา มันได้คะแนนเยอะ เอ่อ มันได้คะแนนใกล้ ยี่สิบเอ็ด มากกว่าเรานะครับ เพิ่มเงินเดิมพันหน่อยดีกว่า เพื่อความตื่นเต้น สองร้อย ครับ จัดไป แปด มา คิว มา อยู่ มันได้เท่าไหร่ มันได้ ยี่สิบสาม โอเค สี่ร้อย กินนิ่ม สิบ มา เจ มา ยี่สิบ อยู่ โอ้โห ไพ่เริ่มดีครับ มาอีก สี่ร้อย ครับ ตอนนี้ดวงเริ่มมาทางเราแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ได้กำไรมา สามร้อย เหรียญแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เล่นไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ เอาทุนมาเล่น เอ้ย เอากำไรมาเล่นนั่นเอง สิบสาม ขอเพิ่ม สิบห้า เพิ่มอีกทีนึง ยี่สิบ อยู่ มันต้องได้ ยี่สิบเอ็ด โอเค ได้มา เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ โอ้ กำไร กำไร พอ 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 ได้กำไรแล้วครับ เปลี่ยนมาแลกเงินในเกมนั่นเอง แล้วเราก็กดออกครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นไพ่นะ การเก็บเงินด้วยคาสิโนนี้นะครับ มันจะต้องมีเงินที่แบบเยอะมากพอนะครับ แล้วก็เล่นแบบหนักพอสมควรเลยนะ ถึงจะรวยได้นะครับในเกมนี้นะ เนี่ยดูพี่อาร์มดิเล่นไปเมื่อกี้ตั้งนาน แปดพัน จากงบ แปดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญพี่อาร์มได้มาเป็น แปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ก็คือได้กำไรมา แปด เหรียญ ถึงกับรวยเลยนะ แปด เหรียญเนี่ยนะ เอาละครับ ได้เวลาไปซื้อเครื่องบินแล้วนะ ไปซื้อเครื่องบินกันดีกว่าครับ การที่เราจะมาซื้อเครื่องบินได้นะ เราก็ต้องมีเงินพอประมาณนั่นเองนะครับ ขายหุ้นครับ ขายหุ้นที่ซื้อไว้มาให้หมด ได้เงินมาราวๆ เก้าหมื่น เหรียญนะครับ รวมกับของเดิม แปดพัน ก็จะเป็นแสนกว่า วู้ เรามีเงินเยอะนี่นะ ที่ลงทุนในหุ้นไว้นะครับ เยี่ยมมาก ทีนี้เราต้องไปที่สนามบินนะครับผม จุดซื้อเครื่องบินก็คือจุดสีฟ้านะครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อ มีรถทหารให้เล่นด้วยนะ เป็นคล้ายๆ buggy car นะครับ เป็นรถจิ๊ปติดปืนนะครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อเครื่องบินก่อน โอเค เรามีเงินอยู่แสนหนึ่งอะ ซื้ออะไรได้บ้าง โอ้ ซื้อได้เยอะครับ ซื้อได้เยอะเลย ราคาถูกสุดนี่คือ ห้าพัน เหรียญนะครับ แพงสุดก็คือ สามหมื่น อันนี้เท่อะ black bird อะ เท่ หมื่นแปด เอง โอ้ มีเงินเป็นแสน ซื้ออะไรก็ได้ ขอเป็นเครื่องบินธรรมดาก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เรียกมันออกมาครับ นู่น ดูซิ การขับเครื่องบินในเกมนี้จะเป็นยังไงครับ อันนี้คือขับเครื่องไปข้างหน้าใช่ไหมอ๋อ โอเค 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 โยก โยก โยกลง โยกลง โยกมุมกล้องลง เป็นการเชิดหัวขึ้นนะครับ คล้ายๆ ดูที่วอลนั่นเอง โยกหัวลง เป็นการลงแบบนี้ โยกหัวขึ้น เป็นการเชิดหัวขึ้นนะครับ แบบนี้ ควบคุมยากเหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยว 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 มีแววหายนะละ มีแววหายนะละ เดี๋ยว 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 แป๊บหนึ่ง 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 เออ เดี๋ยว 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 เชิดหัวขึ้น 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 มันมีทะเลด้วยเหรอ โอเค โอเค กลับ กลับ กลับเข้าไปครับ มันมีทะเลด้วยนะ ห้ามขับออกจากเขตแดนนะครับ โยกทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้าย โยกทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาครับ ถอยหลังเพื่อเบรก แล้วก็เดินหน้าเพื่อเร่ง เร่งเครื่องนะครับผม การเคลื่อน การขับเครื่องบินก็จะมีประมาณนี้ โอ้โห มันขับยากว่ะ มันไม่เหมือนดูที่วอลนะครับ ขับออกทะเลสิบวิ มันจะส่งเราไปไหนครับ อ๋อ ก็จะส่งเรากลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ลองขับอีกสักรอบหนึ่ง ดึงคันโยกขึ้นแบบนี้ เลี้ยวไป โอเค สวยงาม ดึง balance ครับ ความเร็วไม่ต้องเร็วมาก เร็วพอประมาณ ใช้คันโยกซ้ายช่วยกับคันโยกขวานะครับ จะทำให้เลี้ยวง่ายขึ้น ก็คือประมาณว่าใช้สองมือพร้อมกันนั่นเอง โอเค ลองลงจอดดูแล้วกันนะครับ ว่าการลงจอดนี้มันจะป่วนขนาดไหน นั่นคือตำแหน่งลงจอดของพี่อาร์ม เดี๋ยวพี่อาร์มจะลงจอดนะครับ เอ่อ ต้องค่อยๆ landing นะครับ ปึ๊บ โอเค ได้ไหม แต่เครื่องบินมันไม่มีวัน มันไม่มีวันพังอยู่แล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองไปเล่นเครื่องบินอื่นดูบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้เรามีเงินเป็นแสนนะ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ รวยรวยมาก ลองเครื่องบินลำนี้ดูครับ black bird spawn ออกมา อ๋อ ซื้อเครื่องบินได้เลเวลด้วยเหรอ มีอย่างนี้ด้วย ดูว่าเครื่องบินลำนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยครับ มีไอพ่นนะครับ ฟืดไป ยกขึ้น โอ้โห มันแรง แรงพอสมควรเลยทีเดียว อ่ะ หักหัวลง หักหัวขึ้นนิดนึง โอ้โห เครื่องบินนี้มันเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่ เอาไม่อยู่นะครับเนี่ย หันหัวขึ้น ชน อือหือ พังไหมน่ะ ยังครับ ยังไม่พัง ยังไม่พัง เดี๋ยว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 ทำไมมันไปอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เอามันก็ไปของมันได้นะ เอาเฮ้ย เริ่มเริ่มระเบิดแล้ว เดี๋ยวคนดี เอา ตาตาเครื่องบินตกตาย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอาเครื่องบินใหม่แล้วกันนะ มาเอาเครื่องบินแล้วจ้า โอเคครับ หลังจากที่ซื้อแล้วนะครับ ถ้าเครื่องบินเราพังนะครับ เราก็สามารถที่จะมา respawn เขาได้ใหม่นั่นเองนะครับ โดยจะเสียเงิน หนึ่งพัน เหรียญนะครับผม เอาละไปลุยกันต่อเลย ไปครับ เราจะไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราเริ่มชำนาญแล้วในการขับเครื่องบินนั่นเอง โอ้ยเฉียวตึก ชำนาญมาก ลดความเร็วลงนิดนึง ด่วนๆ ไป หักขวา โอเค หักขวาอีกนิดนึง เยี่ยมมาก ดึง balance มาทางซ้าย หันหัวลงหน่อย แล้วเลี้ยวซ้ายแบบนี้ เครื่องบินลำนี้ถือว่าคล่องมาก ปื๊บ หันหัวขึ้น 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 เดี๋ยวมันจะพังอีก เดี๋ยวก็ตายอีก อื้อ หันหัวขึ้น ชนกูว่าแล้ว เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้ว โอ้โห ไม่รอด อย่าเพิ่งร่วง อย่าเพิ่งร่วง ไม่ ไม่น่าจะรอดครับ เรียบร้อยครับ ตายรอบที่สอง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมกับการทดลองขับเครื่องบินนะครับ ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่พี่อาร์มมารีวิวเครื่องบินแล้วกันนะครับ แบบสั้นๆ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปเล่นเครื่องบินแบบใหม่ ไม่ใช่แบบใหม่แบบอื่นกันบ้างนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม